คุณเสือครับ
ครับผม
คุณเสือครับ ผม มากินข้าวคุณเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ฮะ
ผมหิวน้ำครับ
ตักเองครับ
แล้วคุณเอาอะไร มันไปสั่งตับไก่มาคุณมาค้างเป็นแก้ว
หรืออะไร
เพื่ออะไร
หิวข้าวอะไรกิน
ฮะ
ผมเลยกิน
กินตับไก่อ่ะ
ไก่ก่อน
อืม
อืม
ตักน้ำพี่กินหนะครับ วันนี้เนี่ยพวกเรามาออกรถ10 ล้อครับ เราก็เลย
เอ๊ะเมื่อวาน ซื้อโดรน วันนี้ซื้อ10 ล้อ
ใช่
โอ้โห
เมื่อวานซื้อโดรน
คนรวยอ่ะ
ก็รวยอะครับ
หาเล่นตัวละ FC ก็มาบอกว่ามีโดรนก็เลยไปดูโดรน
เออ
นะ
<laughs> เป็นกระแสครับ เราต้องกระแสครับ วันนี้เราก็จะมาออกรถ10 ล้อนะฮะแต่ว่าเราหิวข้าวท่านผู้ชม จะไปออกกันแล้ว
อืม
แต่ว่าหิวข้าว ก็เลยมา
อืม
พักกินข้าวก่อนนะฮะ
อืม
สั่งตำปูปลาร้า นะฮะ ก้อยเหิม แล้วก็ ไก่ครึ่งตัว
ก้อยเหิมนี่มันคือก้อยแบบจะดิบใช่ไหม
อะไรนะ
แต่เราจะกินดิบเราก็ไม่กิน
อ่า
เรากินสุกเราก็ไม่กินแต่ยังคงอรรถรสของความดิบ
อ่า อ่า
และอรรถรสของความสุก
อ่า
ก้อยเหิม
แล้วอันเนี้ยคืออะไรเนี่ย แล้วน้ำแข็งไม่ใส่เหรอ
ไม่เป็นไข้กินทำไมโอ้
ฮะ
ข้าวเหนียวครับ
เอาข้าวเหนียวครับ
ครับผม
เอาน้ำแข็งหมดเหรอเขาจะเอาน้ำแข็งมาให้แล้ว
อยากกินกับตักหวะมันใส่ห่วงเนาะไม่กินน้ำแข็งเนาะ
นะ บ่ไอ้ถามน้องไง
เออมันหลอดใส่กูไม่ได้กินดอก
เออไอ้ กระทำบักหลาไง ถามบักหลาบักหลากินบ่
มากิน
เออถ้าบักหลาบ่กินก็แล้วไป
เกี่ยวจังว่าเป็นไข่สามหลอด MC
เราเป็นยังต้องขึ้นเสียงน้ำมึงก็ต้องขึ้นเสียงน้ำ
เออ หลอดสามหลอดเลยทำหนึ่งทำหนึ่ง
เออ ถามหลอบมึงแต่หลอบว่าคันน่ะ
สองหลอด
เร่งแพ้ของมอนี่ คุณจะเอารุ่นอะไรครับ
สิงห์ไฮเทคครับ
หึ
สิงห์ไฮเทค
อะไรวะสิงห์ไฮเทค
เอา
คูปต้าเหรอวะ
ไม่ใช่
เอาสิ
ฮีโน่สิงห์ไฮเทค
ฮะ
สิงห์ไฮเทค
ฮีโน่สิงห์ไฮเทค ราคากี่ล้าน
ก็ประมาณ2-3 หมื่นแล้วค่อยถึงทุกวันนี้นะ
ไม่ราคากี่ล้าน3 ล้านใช่ไหม
อะไร3 ล้าน
ก็ที่เราจะบอกนี่ไง
อ๋อ4 ล้านแล้ว
ฮะ
4 ล้าน
เมื่อวานคุยกัน3 ล้านวันนี้ขึ้น4 ล้าน
ใช่ก็ล้านที่สี่ถึงได้
อ๋อไรเขียว จะมือไหน แล้วมันมีกี่ล้อ
ปลาเพิ่มปลาเพิ่ม
ปลาเพิ่ม
อืม
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เงินก็หายอ่ะ
เดี๋ยวเงินหาย
ท่านผู้ชมดูฮะ
เดี๋ยวตำบักหุ่ง
เดี๋ยวตำบักหุ่ง เอ้ยพี่น้องเอ้ย มึงหวานมาก
แซ่บ คุณมากินบ่
อร่อยมากครับผม เนี่ย เป็นยังไงรสชาติ
ครับ
หิวเขายังกระแสบ
มันอยู่
ก็ข้างหน่อยขาแม่บ่เนี่ย
อืมขา
ดู
ขาเนี่ย
มาครับ
อืม
สโลว์ครับสโลว์หน่อยครับ โอ้ผักเอายำผักนะยำผักแน่
อืม
มาเคี้ยวผักให้ฟังหน่อย ASMR โอ้โห ASMR
กู
ฮะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
อืม
ปิ้งไก่ครับท่านผู้ชม โอ้โหน่องไก่เน้นๆ น้ำจิ้ม น้ำผึ้ง กินผักกินผักกินผัก
พริกเดี๋ยว อืม ขี้มูกอะไร ขี้มูกอะไรพี่น้อง แซ่บ แซ่บแห้ง ไม่กินเหรอ ฮะ
ถูกไหม
ไม่กินปะ
ไม่ผมดูเมื่อกี้เดี๋ยวอิ่มแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ไก่มีกระเทียมปะ
ฮะ
เออกำลังก็เห็นบ่พี่น้อง
ไหน
อ๋อนี่กระเทียม
ผมแม่กระเทียม
กระเทียมนี่
ไหน
นี่หน่องไก่เขาใส่กระเทียม
ไหน
นี่ เท่ว่ะล่ะเป็นสูตรไง
เฮ้ยใช่เหรอ
ใส่กระเทียมเนี่ย
แล้วทำไมเขาต้องจับเข้าไปด้วยวะ
เขาหมักกระเทียม
ยำดังยำดัง
อืม
โอ้ว้า
คือเขายำดัง
นี่ บักแตงบักแตงนี่ เออเป็นตาแสบเลยพี่น้องเอ้ย เออ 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 เดี๋ยวคันเราสั่งไมค์มาเราถ่ายไกลเลย อือ มันจะแซ่บกินลาบไหม
คำโอโอ
โอ้
โอโอนี่ผู้ใดเว้าวะ
ผู้ใดครับโม
นี่นะ เราซื้อเองนะ โอโอนะ
โอ้ ตำปูปลาร้าท่านผู้ชม เออฟังเสียงยำ อือหือ
อืม
นี่เมนูอาหารนะฮะตำปูปลาร้า ปิ้งไก่ลาบนะครับตามสไตล์ของภาคอีสานเรา อืมแต่เสียบนะ
เดี๋ยวขอพริกกระเทียม แม่ค้าครับไอ้ขอพริกกับกระเทียมนะครับ ต้องกินกับพริกกับกระเทียมนะครับ
อืมมันจะเสียบเหรอ มันจะเสียบ
มันแซ่บ นี่มากินอยู่ที่จอมพระมา ออกรถ
อืม
มาหลังนี่สองเทื่อแล้ว
10ล้อ อืม สองเที่ยแล้ว
อืม
กินเบิร์ดบ่นี่ผู้เดียวนี่
คุณไม่กินเหรอ
อืม แต่กินน้ำเป็นหมูอีก อืม มันหาแล้ววะ เออ เออ สับพี่น้องเอ้ยมันปิ้งไก่ไปยัง
เขาเศร้าเขาเศร้า
ของเข้าบ่นี่ อืม อืม เออ พี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้วนะครับก็จะหาอะไรกินด้วยนะฮะ จบคลิปไปก่อน เดี๋ยวกินกับน้องชายก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ